สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวตุ้มพาพี่น้องไปเบิ่งใบไม้มันเหลืองมันสิโลนสิร่วงแล้วเนาะพี่น้อง เข้าในป่านี่มีแต่ใบไม้สีเหลือง แต่ว่า <coughs> สาวตุ้มบ่ได้เข้าป่าเด้อพี่น้อง สาวตุ้มย่างเลาะอยู่แถวบ้านสาวตุ้มหั้นล่ะ ฝนมันตกมันเมียกมันเปียกมันแฉะสิเข้าป่ามันก็บ่สะดวกเนาะ สาวตุ้มก็เลยเลาะอยู่แถวบ้าน ได้กกไม้กกนั่นกกนี่มาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้ต้นสนเด้อพี่น้อง ต้นสนยังมีชีวิตอยู่เดะ บ่ทันตายเดะ แต่ว่าเธอเป็นสีนี้เพราะว่าใบต้นสนจริงๆแล้วอีหลีแล้วนี่มันบ่โลนดอกเนาะ แต่ว่ามันเป็นสีนี้ สิแม่นชนิดพันธุ์ของมัน อันนี้คืออุโมงค์กกไม้ใบไม้เป็นสีเหลือง สาวตุ้มก็ย่างเลาะ มันก็บ่อนใดถูกแดดมันก็สิเหลืองไวกว่าบ่อนอยู่ในร่มเนาะพี่น้อง บ่อนใดตึกมันบังมันก็บ่ทันได้เหลืองปานใด กกนี่สิเหลืองก่อนหมู่ ผู้ใดเหลืองก่อนก็โลนก่อน ก็งามพี่น้อง แม่นแม่นสิเหลืองบ่หลายก็งาม นี่ดิมันเริ่มโลนลงพื้นแล้ว จักกกอิหยังล่ะ สาวตุ้มก็บ่รู้ ก็สิมีลมกรรโชกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง อุณหภูมิก็อยู่ระหว่าง สามถึงแปดองศาเนาะ ยามมื้อเช้านี่ก็สิประมาณสามองศา น้ำค้างยอดหญ้าก็สิมีเป็น เป็นน้ำแข็งนิดหน่อย บ่ทันได้แข็งจึ่งกึงปานใด <laughs> สวยมาก็ละลาย อุณหภูมิก็ขึ้นมาประมาณแปด เจ็ดแปดองศาเนี่ยล่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีลมก็พออยู่พอไปอยู่ แต่ว่าถ้ามีเทิงลมเทิงฝนนี่ก็สิหนาวแหน่ เพราะว่าคือจั่งเราอาบน้ำแล้ว อาบน้ำสระผมนี่นะพี่น้อง บัดนี้เราเอาหัวมาตรง อั่น พัดลม มันก็สิเย็นสดชื่นกว่าเราอาบน้ำธรรมดาเนาะ อัน อันนี้ก็คือกัน คันฝนตกใส่เรา เราเปียก ลมมันมาพัด มันก็สิหนาวกว่าปกติ สาวตุ้มเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่ง ให้เห็นความแตกต่างว่า คันฝนตกแล้วเราเปียก มีลมพร้อมเราสิหนาว คือกันกับเราสระหัวสระผม แล้วเราไปก้มใส่พัดลม มันก็สิเย็นชุ่มฉ่ำกว่าเรานั่งตากพัดลมธรรมดาจั่งซี้เนาะพี่น้อง เห็นภาพพจน์อยู่บ่ <laughs> สาวตุ้มพยายามสิหาข้อเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เห็นว่าความหนาวของประเทศทางยุโรปยามหนาวนี่มันสิหนาวแบบใดนะ โอ้หนาวอย่างแรงเดะ นั่งรถทัวร์หรือว่านั่งรถตู้สิไปกรุงเทพนี่ก็ยังบ่หนาวส่ำเดะพี่น้อง สาวตุ้มก็สิเข้าบ้านแล้วพี่น้อง หลังจากพาพี่น้องเบิ่ง เอ่อ ใบไม้มันโลนเนาะ อันนี้ก็คือทางเข้าบ้านสาวตุ้ม ก็สิมีโลนแหน่แต่ว่าภารโรงตึกเพิ่นก็กวาดกระต้อมออกเนาะ อันนี้ก็แนมลงไปจากเทิงเรือนสาวตุ้มเนาะ กกไม้อันมันเขียวชอุ่มนี่มันก็สิใบโลนโกรนเบิดแล้วพี่น้อง ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามารับชมเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามสาวตุ้มนำแหน่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าสิมี ต้นไม้สีเหลืองกว่านี้เนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็สิมีหลายกว่านี้ เพราะว่าอันนี้สาวตุ้มอยู่แถวเรือนสาวตุ้มเนาะ มันก็เลยมีบ่หลาย คลิปต่อไปสิมีให้เบิ่งสีสันหลายกว่านี้ สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มก็ขอลาไปแล้วเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ